นี่ใครอยากมี hamstring ที่แบบว่าไร้ไขมันสะโพกสวยต้องดูท่านี้อึ๊บอึ๊บโอเค หก ห้า
สวัสดีค่ะ แอนนี่เองนะคะ วันนี้แอนนี่จะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะเผื่อสาวๆคนไหนสนใจออกกำลังกายนะคะ วันนี้แอนนี่จะพาเพื่อนๆเล่น Total Body นะ นี่เลยฟิตเนสที่แอนนี่มานะคะ ที ที Gym Fitness Club ค่ะ ตามเข้าไปข้างในด้วยกันค่ะ ที่นี่มีอุปกรณ์ฟิตเนสครบครันเลยนะคะ นี่ครูฝึกของแอนนี่นะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องแจ็คค่ะ วันนี้น้องแจ็คจะมาสอนแอนนี่ออกกำลังกายนะ อันนี้จะเล่น Total Body น้องแจ็คบอกว่า Total Body ที่เล่นวันนี้สามารถ burn แคลอรี่ได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ แคลเลยนะ เผื่อสาวๆคนไหนสนใจ สี่ร้อย up ใช่ไหม สี่ร้อย up เลย เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าครูฝึกคนนี้จะให้เล่นโหดขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราต้องเริ่ม warm up กันก่อนนะคะ หมุนแขนไปข้างหน้า สิบ ทีใช่ไหม warm up ร่างกายก่อนนะคะ backward สิบ อ๋อ เตะขาไปข้างหลัง
อ่ะวันนี้มาเล่นหลังก่อนนะครับท่าแรก Seated Row สองครับ สามแอนอกรับแล้วบิดสะบักที่หลังครับ สี่เยี่ยม ห้า หก เจ็ดดีครับควบคุมจังหวะหายใจไปเรื่อยๆครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดฮะสี่ทีครับพี่สิบสอง สิบสาม สิบสี่อีกทีครับ โอเค
น้องแจ็ค แค่พี่เล่นแค่นี้พี่ก็เหงื่อแตกซิกแล้วเนี่ย ฮะ แค่ท่าแรก เหงื่อซิกแล้วเนี่ย
ยังยังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะต่อไปมาท่าที่สองนะครับ bent over row เราจะใช้เป็นบาร์เบลนะครับหนึ่งไปครับ สอง สาม สี่ ห้า หกดีครับเจ็ดคลายสะบักแล้วบีบสะบักแปด เก้า สิบ หนึ่ง สองสามทีพี่ อีกสองที ทีหนึ่ง โอเคแอนพร้อมไหมครับเซตสุดท้ายแล้วมาเร็ว
อะไร พักเล่นมือถือแป๊บนึงก็ไม่ได้
โอ้ยสองสามนาทีแล้วพี่มา
โอ้ย
ลุกครับลุกลุกลุก
ขอพักแป๊บนึงได้ไหม
ต่อเลยพี่ เหงื่อยังไม่ออกเลยเนี่ย
เซตเซตสุดท้ายของท่าที่สองใช่ปะ
ใช่ครับเหงื่อยังไม่ออกเลย เอา
ไม่ออกก็เช็ดไปหมดแล้วไง
เอาเหงื่อหน่อย มาพี่เซตท่าเตรียมเซตท่าเตรียม โอเคสวยครับ
เซตสุดท้ายนะของท่าที่สองนะคะ
มา ถูกต้องครับมาเซตท่าเตรียมสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ถ้าพี่เล่นเสร็จหลังพี่ไม่สวยนี่
หก เจ็ด
น้องแจ็คโดนแน่
แปดโอ้โหใส่บิกินี่นี่สวยเลยพี่ รับรองกล้ามเนื้อนี่แบบลีนแน่นอน
ฮ่าฮ่าบิ้วเก่ง
สามที่ อีกสองครับ ทีหนึ่ง โอเค
แถมให้ด้วยเนี่ยเป็นไง แถมให้ด้วยเป็นไงเจ๋งปะ
สุดยอดครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขาแล้วนะครับพี่แอน พร้อมไหมพร้อมไหม
ไม่พร้อม
โอ้ยไม่พร้อมไม่ได้แล้ว
ท่าที่สามนะ
ท่าที่สามเป็น leg press นะครับ
โอเค leg press
เรามา burn ไขมันที่ขากันออก
เอาแล้วนะ
มาพี่แอน
ไปนะ
สามสองหนึ่งค่อยๆยันครับ ใช่ ออกแรงจากส้นเท้าครับเก่งหน้าขาหน้าท้องด้วย สี่ครับพี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบห้าทีพี่ อีกสี่ สาม สอง โอเค
แต่พี่ชอบเล่นท่านี้นะ
ท่านี้เล่นแล้วรู้สึกไงครับพี่
รู้สึกมัน feel ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าชอบอะชอบท่านี้มันเหมือนได้ออกแรงทั้งทั้งเท้าทั้งขา
โอเคครับ
แล้วมันก็แบบว่า firm ตรงนี้ดีด้วยชอบท่านี้
โอเคครับผม
เหนื่อยมากเลยคุณครูขา
มีเหนื่อยกว่านี้ครับ ต่อไปจะเป็นท่าที่แบบว่าทุกคนทุกคนแบบใช้คำว่าแบบเกลียดได้เลย
ทำไมอะ
เพราะว่าท่านี้นี่มหาโหด
ท่าต่อไปเป็นท่าขาใช่ไหมมหาโหดเนี่ย
ใช่แล้ว
รู้เลยว่ามันท่าขาแน่
เป็นแบบว่าหน้าขาแบบเต็มๆเลยวันนี้แถมให้ท่าหนึ่ง
แถมท่าเพิ่มให้อีกด้วยโอ้โห
แต่สี่เซตเหมือนเดิมนะ
ก็คือทุกท่าเราเล่นสี่เซตอยู่แล้วถูกปะ
ถูกต้องครับ ไป
ไปเครื่องต่อไป
ใช่ครับนะเครื่องนี้เลย พี่แอนได้นั่งประจำเครื่อง machine เครื่องนี้เรียบร้อยแล้วถ้าที่พี่แอนบอกว่าโอ้โหหนักหนาเหลือเกินทำไมผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาชอบมาออกกำลังกายครับพี่แอนครับ
เพื่อความสุขในการทานป้าเราก็ต้องออกกำลังกายเนาะผู้หญิงอะทานอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายก็ไม่ได้นะเดี๋ยวใส่บิกินี่ไม่ได้
อืม เพื่อเพื่อฟิตหุ่นไปทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใกล้จะสงกรานต์แล้วเผื่อเราจะมีคลิปแบบว่าใส่บิกินี่ริมทะเลใช่ไหม
โอเค จัดไปครับพี่ มาตอนนี้เซตท่าเตรียมครับ
เจะท่าเตรียมอีกแล้ว
สี่เซตสี่เซต
เหมือนนักมวยเลยเนี่ย
สี่เซตเบาๆ
เฮ้ย โอเค
มา โอเคครับมาสามสองหนึ่งเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครับ ควบคุมลมหายใจไปเรื่อยๆนะครับแอนตาม feel ตามจังหวะของเราเลย ดีครับพี่ มาห้าทีมา สี่ สาม สอง อีกหนึ่งครับโอเค
ครบแล้วหนึ่งเซตอ่ะ
อย่าเพิ่งถอนหายใจดิพี่โอ้โห ยังเหลืออีกสามนะพี่
สู้สู้
สู้ไว้ไหวไหม
แอนนี่สิอย่าง
ทำได้ทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช
โอ่เค เริ่มไปต่อได้ไหมครับ
ไปต่อได้แล้วโอเคค่ะ
เซตสุดท้ายแล้วนะ
โอเคเซตสุดท้ายของท่านนี้
พร้อมนะ ใช่ครับ
โอเคโอเค
มา
พร้อมพร้อมพร้อม เฮ้ย
อ่าเซตท่าเตรียม หายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้งครับ สามสอง ไปลุยเลย สามครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขออีกห้าที สี่ทีพี่ สามที สองที ทีหนึ่งมาฮึบมา โอเค
ที่สุดท้ายจะยกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมท่านี้คนถึงบอกว่า หนักหนาเหลือเกิน
หนักหนามากจริงเหนื่อยมาก
แต่เบิร์นไขมันได้โคตรดีครับ
เออเห็นด้วยเห็นด้วย
โอเค
ใครสนใจลดหุ่นนะท่านี้ต้องทำเลยบอกตรง
<laughs> แนะนำเลยใช่ไหมครับ
แนะนำท่านี้ต้องทำค่ะ
โอเค
ท่าต่อไปเป็นอะไรเล่นแฮมสตริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับแฮมสิงพี่แอนทำอะไรอยู่ครับเนี่ยพี่แอนทำอะไร
เลือกน้ำหนักไงเอาเท่าไหร่ดีเนี่ยสามสิบ
โอ้โหพี่ ไหวหรือ พี่แอนนี่ต้องร้อยปอนด์แล้วเปล่า
ร้อยปอนด์เหรอ
<laughs>
ร้อยปอนด์จะฆ่าพี่เลยป่ะเนี่ย ยี่ห้า หนักไปเนาะ
หนักไป
ยี่สิบแล้วกันไม่เอาอะจบจบเลยห้าพอ
โอเค
จบจบไปเลยเนาะไม่ต้องเลือกเยอะเราอะ
ได้เลยมา
เซตท่าเตรียมก่อนนะ
เดี๋ยวเซตท่าเตรียมก่อนท่านี้จะเป็นการเน้นกล้ามเนื้อ
อย่างนี้ปะ
hamstring นะครับ
เน้นกล้ามเนื้อ
จะทำให้ขาเราดูเรียวและสวยขึ้นเปลี่ยนพร้อมนะครับ สามสอง
ค่ะ
หนึ่งไปครับ
ถูกไหมอะคุณครู
โอเคถูกต้องครับ สอง สามสวยครับพี่ สี่เก็บคองอเข่าเหมือนเดิมครับ ห้า หก เจ็ดจังหวะนี้ดีครับพี่ไปเรื่อยๆครับ โอเคหายใจเข้าออกตลอดนะครับขอห้าทีพี่แอนขอห้าที สี่ทีมา อีกสามมา สองทีพี่ สุดท้ายแล้วเร็วเร็วฮึบฮึบฮึบโอเค
จริง
ตึงตึงไหมครับพี่
ตึงนะแต่จริงๆท่านี้เขาไม่เน้นยกหนักใช่ปะ
ใช่ครับเพราะว่าเราเน้นกล้ามเนื้อที่
อ๋อ
hamstring ด้านหลัง
อ๋อ พี่ก็ว่ามันเบา
<laughs> พี่ hamstring เซตสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมผู้หญิงชอบเล่นท่านี้เพราะว่าเล่นแล้วสวยแบบนี้นี่เองพี่แอนพร้อมไหมครับ
ๆ <laughs> ครูฉันบิ้วเก่งจริง
พร้อมไหม
พร้อมค่ะคุณครู
อ่าสามสองเริ่มไปครับ สองแล้ว สาม สี่ ห้าโอเคจังหวะดีมากครับพี่แอนจังหวะดีมาก ไปเรื่อยๆครับ นี่ใครอยากมี hamstring ที่แบบว่า ไร้ไขมันสะโพกสวยต้องดูท่านี้เลยครับ
อื้อหือ
นางแบบของเราก็คือพี่แอนนี่นะครับผม
อื้อหือ
ห้าทีครับพี่ห้าที
ถ้า hamstring กับก้นไม่สวยครูโดน
สามที อีกทีหนึ่ง very good
เย้ ครบแล้ว ต่อไปท่าอะไรคะ
ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้ว
อ๋อโอเค โอเค
กล้ามเนื้อมัดใหญ่เราเก็บมาหมดละ
ต่อไปเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก เหงื่อก็ยังออกเหมือนเดิมใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ท่าต่อไปเป็นอะไรคะคุณครู
ต่อไปเป็นกล้ามเนื้อไหล่ครับเราจะใช้ท่า Arnold Press จะทำให้แบบโดนไหล่แบบเต็มๆเลยก็คือแบบหุบเข้า กางออก แล้วก็ยันขึ้นออกแรงจากหัวไหล่นะครับ อ่าจังหวะประมาณนี้ control จังหวะไปเรื่อยๆครับ สิบสองทีสี่เซตโอเคไหมครับพี่แอน
โอเค
โอเคครับ
คุณครูจะเล่นแทนพี่แอนเลยไหมคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อคุณครู
เดี๋ยวรอบิวดีกว่า รอ โอเคหนึ่งครับ สอง ลงหุบเข้า กางออกแล้วก็ค่อยๆยันขึ้นครับดี
อันนี้เราไม่เน้นน้ำหนักใช่ไหมคะ เน้นท่า
ใช่ครับ
จะได้ใช้กล้ามเนื้อแบบถูกจุดเนาะ
ถ้าใช้น้ำหนักเกินเราจะโฟกัสกล้ามเนื้อไม่ค่อยโดนนะครับ
โอเคค่ะ
ใช้น้ำหนักแบบว่าที่เราแบบสามารถ control มันได้ มันทำให้แบบว่าเราใช้กล้ามเนื้อได้เต็มที่
ค่ะ อืม ขนาดเบาๆยังเมื่อยเลยค่ะคุณครูขา
แสดงว่าโดนกล้ามเนื้อเต็มๆนะครับ
ดูสิ
ใกล้จบแล้วพี่แอนใกล้จบแล้วอีกสามที่
กล้ามเนื้อที่แขนขึ้นเลยอ่ะ
สองที่
เห็นกล้ามเนื้อที่แขนชัดมากเลยอ่ะ
ทีหนึ่งพี่ โอเคครับ
เอ๊ะเสร็จแล้วเซตที่หนึ่ง เออมันไม่ มันไม่หนักเลยนะ มันเบานะคะ แต่มันเมื่อยมากค่ะทุกคน
<laughs> แสดงว่าใช้
มันเมื่อย
ใช้กล้ามเนื้อได้ถูกจุดครับ
ค่ะ เมื่อยค่ะ
ท่าที่เท่าไหร่แล้วครับพี่แอนครับท่าที่เท่าไหร่แล้ว
ท่าที่หก
แน่แสดงว่า
ท่าที่หกค่ะ
ตั้งใจตั้งใจเรียนมากเลยครับ
หนูเป็นนักเรียนที่ดีนะคะ
ต่อไปจะเป็นหลังแขนนะครับลดไขมันที่หลังแขน
อ่าฮะ
จะทำให้แบบเราดูแบบว่าแขนดูเรียวและเล็กลงนะครับพี่แอนพร้อมไหม
โอเค พร้อมค่ะ
เซตท่าเตรียมครับพี่
โอเคไหมถ้าเตรียม
โอเคครับมาสามสองหนึ่งลุยครับ โอเคนิ่งครับดี สองครับ สาม สี่เห็นไหมครับกล้ามเนื้อหลังแขนเราจะขยับได้ชัดเจนเลย ท่านี้จะช่วยลด ไขมันหลังแขนนะครับ อ่า เนี่ยชัดเจนมากเลยครับท่านี้ชัดเจนมาก อีกห้าทีพี่ห้าที สี่ สามฮึบหน่อยฮึบหน่อย สองอีกทีฮึบฮึบฮึบโอเค
ยังยิ้มได้นะคะ
แสดงว่า แรงยังเหลืออีกเยอะ
เซตที่หนึ่งไงคะ เซตที่หนึ่ง
<laughs>
แรงเหลือเยอะค่ะ
โอเคครับ
สี่เซตเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอเค
อ่ะพี่แอนต่อไปจะเป็น เป็นน่องแล้วนะครับพี่ไหวไหม
สบาย
ไม่ไม่เอาตะคริวขึ้นนะ
ไม่มีแน่นอนค่ะ ตะคริวค่ะ
<laughs>
ไม่มีค่ะ เล่นน่องใช่ไหม
โอเค ใช่ครับ
เซตท่าเตรียมก่อนเลย แบบนี้ป่ะคะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ เออโอเค
มา หายใจเข้าลึกๆหนึ่งที่สามสองหนึ่งค่อยๆยันครับค่อยๆยัน โอเค
ถูกไหมคะคุณครู
ถูกต้องครับพี่ ถูกต้องถูกต้อง สี่ ห้าเข่าตรงครับพี่เข่าตรงหก เยี่ยม เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่อีกทีหนึ่ง โอเค
ท่านี้นี่ เล่นครั้งแรกตะคริวจะขึ้นไหมคะตอนนอนเนี่ยค่ะฮะ
ถ้าเล่นครั้งแรกนี่เป็นตะคริวแน่นอนครับ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันใช้การเกร็งของน่อง
เออมันเก่งน่องตรงนี้มากเลยอะแล้วน่องเราจะเล็กปะ
ใช่ เล็กลงครับ
จริงอะ
จริงพี่แอนโอ้อันนี้ดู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 ท่าพักนะครับท่ายืดท่ายืด
ยืดนี่ <laughs> คลายคลายนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะตึงเกินไปไง
เป็นท่าที่ดีครับท่านี้
ดีจริงเหรอ
ใช่ครับเป็นท่าที่ดี
โอ้
อ่ะท่าสุดท้ายของวันนี้ครับของ total body เป็นท่าอะไรครับพี่เล่นอะไรเล่นกล้ามเนื้อส่วนไหน
ท้อง
โอเค
เราต้องเล่นท้องเพราะว่าเราจะใส่บิกินี่
จะได้มีร่องสิบเอ็ด
ใช่ใช่ใช่โอเค
มาพี่แอนเซตท่าเตรียมครับ
ท้องมันเมื่อยอ่ะ
<laughs>
เทรนเนอร์โหด
เขาเรียกว่าการฝึก core muscle ครับ
ขอนอนเลยได้ปะ
นอนได้แต่อย่าหลับนะ มาสามสองหนึ่งโอเคมาพี่เริ่มครับ สอง สาม สี่เก่งหน้าท้องแล้วยกสะโพกขึ้นครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอีกสองทีพี่แอนสองทีสองที ทีหนึ่งเก่งมากฮึบโอเค เป็นไงพี่ตะคริวขึ้นท้องเปล่า ไม่ตอบไม่พูดไม่จาเลย
ตะคริวขึ้นกล้ามท้องแล้วเนี่ย
อีกสองเซต แล้วยืดกล้ามเนื้อกัน
ให้ทำสามเซตเหรอท่าเนี้ยอุ้ยครูใจดีอ่ะ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับพี่เริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่หัวลงไปเท้าเลยอ่ะท่าแรกครับยันคอขึ้นครับตั้งไว้ประมาณสิบวิครับสองโอเคต่อไปกดคอลงครับ
อือฮะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคต่อไปด้านขวาครับ เอาแค่พอตึงนะครับไม่ต้องแบบว่ากดแรง
ค่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามาต่อไปซ้ายครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคต่อไปมาด้านบนครับพี่ยืดแขนหมุนขึ้นไปด้านบน หายใจเข้าลึกๆสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคพับศอกลงแล้วกดลงข้อศอกครับ โอเค
ยืดกล้ามเนื้อป้องกันการบาดเจ็บใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ครับเดี๋ยวทำให้กล้ามเนื้อเราแบบว่ายืดหยุ่นขึ้นด้วย
โอเคค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป็นข้างครับ การเล่นออกกำลังกายหรือว่า weight training สำคัญที่สุดคือการยืดกล้ามเนื้อนะครับ
อืม
ก่อนเล่นก็ต้อง warm หลังเล่นก็ต้องยืดกล้ามเนื้อด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอเคครับ
ถ้าไม่งั้นจะแบบบาดเจ็บง่ายใช่ปะ
ใช่ครับอ่าต่อไปแขนครับพี่แขนแขนมาหมุนซ้ายก่อน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตึงครับ
ตึงมากเลยค่ะ ตึงค่ะ
อ่าเป็นข้าง
ตึงก็ก็ดีเนาะแสดงว่าเราใช้กล้ามเนื้อได้
แต่ว่าเราใช้กล้ามเนื้อได้แบบครบถ้วน
อือฮึ
การยืดมันจะทำให้เราแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อไม่ให้มันตึงในวันต่อไปเดี๋ยวเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเจอกันอีก
คุณครูโหดไปปะเนี่ย
โอเคไปด้านหน้าครับพี่ด้านหน้า เป็นแขนด้านหน้า
พรุ่งนี้เราจะเล่นอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเป็นพรุ่งนี้วันอะไรครับพี่วันพุธ
อ่าฮะ
วันพุธเราจะเป็น circuit training
โหจัดคลิปให้พี่สองคลิปเลยเล่นฟิตเนสพรุ่งนี้เป็น circuit training
พรุ่งนี้จะเป็นแบบว่า burn burn
ถามลูกศิษย์ไหมว่าลูกศิษย์พร้อมหรือเปล่าเนี่ย
พี่แอนเก่งอยู่แล้วครับ
คุณครูจัดเต็มตลอดเลยเนี่ย
แรงเหลือเฟือครับเพราะว่าพักมาเป็นเดือนแล้ว เป็นข้างครับพี่
เทรนเนอร์คนนี้นะถ้าใครอยากลดหุ่นต้องมาเนี่ย คำว่าไม่โหดไม่มีค่ะ
โหดเหี้ยมครับ
โหดนี่
แต่ภายในอ่อนโยน
นะบิวเก่งบอกแล้ว
อ่าต่อไปครับขาขา ตึงไหมครับพี่แอนท่านี้
ตึงมากเลยค่ะ โห hamstring หลังแบบอันนั้นด้วยอ่ะ
ดีครับ ท่านี้ก็จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อ หลังขานะครับโอเคตัวตรงเปลี่ยนข้างครับ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อย่าว่าแต่พี่เลยผมก็ตึง
<laughs> เอาเมื่อกี้ครูออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตึงนี่เพราะว่าลุ้นใช่ไหมเออ
ลุ้นทุกท่าครับอ่าต่อไปเป็นขาครับพี่ เปิดกว้างเสมอเลย ย่อลงแล้วก็บิดซ้ายครับ โอเคเปลี่ยนครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามาต่อไปเป็นท่านี้ครับ ยืด
ยืดหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ค้างไว้งอเข่าเล็กน้อยครับพี่งอเข่าเล็กน้อยโอเค
อ๋อต้องงอเข่าด้วย เออหลังยืดมากค่ะ
ขาละหลังขาก็ตึงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคตัวตรงครับ หายใจเข้าลึกหนึ่งครั้ง อ่าแล้วอีกครั้งหนึ่งครับ
ทั้งหลังขาทั้งหลังนี่แบบโอ้โหโดนสุดๆอ่ะ
ค้างไว้ประมาณสิบวิเหมือนเดิม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคต่อไปเป็นน่อง โอเค
ยืดน่องเหรอคะ
ใช่ครับมือจับไว้หนึ่งข้างค่อยๆกดลง ใช้ขาข้างหนึ่งพับไว้อีกข้างหนึ่งเหยียดตรงนะครับ
อ่ะฮะ feel มากเลยตรงเนี้ย
สามสองหนึ่งเปลี่ยนข้างครับ
ก็ feel มากอ่ะ
ยืด เป็นการคลายกล้ามเนื้อดีครับ
อืม
ถ้าเราไม่เล่นนี่พรุ่งนี้เราอาจจะแบบว่ากล้ามเนื้อตึงแล้วแบบว่าการทำให้ประสิทธิภาพในการออกกำลังกายแบบลดลง
อ๋อเราอาจจะมาเล่นไม่ไหวได้ใช่ไหมอาจจะแบบตึงเกินบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ โอเควันนี้ก็เรียบร้อยครับพี่แอน
เรียบร้อยแล้วดีใจมาก
ใช่ ครับ
ขอบคุณนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของ Annie นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ Annie ด้วยนะคะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายค่ะ